เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์รุ่น 12 ปากสำหรับการเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพและสะดวกสบาย รับประกันคุณภาพจากผู้ผลิตและผู้นำเข้า สวัสดีครับ แนะนำเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ครับผม นี่คือเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์รุ่น 12 ปาก มีคุณสมบัติหลักดังนี้ รุ่น 12 ปาก สามารถปรับระยะและจำนวนปากได้ตามความต้องการ การเยี่ยมยอด เครื่องเข็นหยอดเมล็ดอัตโนมัติเหมาะสำหรับหยอดเมล็ดพันธุ์ต่างๆ เช่นเมล็ดถั่วเขียว ถั่วลิสง เมล็ดข้าวโพด เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฝ้ายและอื่นๆ คุณภาพสินค้า มีการรับประกันคุณภาพจากทั้งผู้ผลิตและผู้นำเข้า ข้อได้เปรียบ ความหลากหลาย สามารถใช้งานกับหลายชนิดของเมล็ดพืชเช่นเมล็ดข้าวโพด ข้าว ถั่วและเมล็ดพืชอื่นๆ ความสะดวกในการใช้งาน อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานและง่ายต่อการปรับปรุงระยะและจำนวนปากหยอด โดยสรุปแล้ว เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์รุ่น 12 ปาก เป็นเครื่องที่มีความหลากหลาย และความสามารถในการปรับแต่งที่สูง ทำให้เป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับการเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพ และง่ายต่อการใช้งานในโรงงานเกษตรของคุณ โดยมีการรับประกันคุณภาพจากผู้ผลิตและผู้นำเข้าทำให้คุณมั่นใจได้ ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่คุณจะได้รับสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณครับ